Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again. ZeUs here. ก็โอเคครับ สวัสดีครับผมครับผมนายซี่คนนักเกม War Thunder อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ไปตามหา skin หนึ่งมานะครับผมก็อันนี้ก็คือต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ skin ที่ผมทำเองอีกแล้วนะครับผมเป็นของคนอื่นเขานะครับ ก็ตอนแรกว่าจะทำเองเห็นว่ามันดูง่ายดีนะครับผมแต่ไปไปมานะครับผมมันยากมากเลย <laughs> ก็เลยแบบว่าขี้เกียจแล้วก็ช่างแม่งแล้วก็ไปหามาดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเจ้าใหม่นะครับ ไม่ใช่เจ้าเก่าสาขาเดิมของเรานะครับ อันนี้คนใหม่นะครับ สนใจก็ ลิงก์อยู่ใต้ล่างนี้นะครับผมใต้ล่างช่องอยู่ตรงช่อง description นะครับผมโอเคถ่ายดำโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ใครสนใจ skin นี้นะครับก็อยู่ ลิงก์โหลดนะครับ อยู่ใต้ล่างนี้แล้วก็อย่าลืมให้เครดิตคนทำด้วยนะครับผมเป็นมารยาทที่ดีนะครับ ผมก็เอาของเขามาประเด็น ก็ถือว่าโอเคนะครับ เขาทำได้สวยดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเหมือนในของต้นฉบับดีด้วยนะ เพราะว่าของต้นฉบับมันดู clean clean นะมันไม่ดูเหมือนแบบว่า เป็นทรายแบบขรุขระแบบนี้นะครับ อันนี้คือต้นฉบับนะเอ้ยไม่ใช่ต้นฉบับ อันนี้คือตัวต้นนะครับ skin แรกนะครับ มันจะมีแบบว่ารอยแบบว่าเป็นสนิมขึ้นหรือว่าของเก่าอะไรถึงนี้นะครับ แต่ว่าในอนิเมะ Girl and Panzer นะครับ อันนี้ไม่มี ก็ถือว่าเขาทำเก็บรายละเอียดค่อนข้างได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมให้เครดิตคนทำด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับอ้อลืมไปเลย อันนี้มีคน request มานะครับ ก็เราคนเหล่านี้ให้ผมเล่น skin นี้ด้วยนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็หามาให้แล้วนะครับ ก็จริงๆเรื่อง skin พวกนี้ผมว่ามันก็มีมาเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวทีมพี่นางเอกก็อีกนะครับ เดี๋ยวทีมนู้นทีมนี้เยอะแยะมากมาย มันมีเยอะเอาง่ายๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับรถถังคันนี้นะครับ ก็อยู่ในทีมน้องเต่านะครับ น้องเต่าแห่งโรงเรียน Ooarai นะครับ โดยมีผู้บัญชาการนั่นคือ Anzu คาโดะทานินะครับ โอชิปหองละ อุ้ย เรียบร้อย gunner เดี้ยง เหลือใครวะ ยอดเยี่ยม นี่แหละ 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 combo ในฝัน ทำอะไรของเองเรียบร้อย เรียบร้อยครับนี่ combo หรือเปล่าหรือมันรัดคูนี่อ่ะ อ่าฮะ หันค่าให้งี้ก็สบายสิจ๊ะ M18 ซะด้วย เรียบร้อยสิครับ โอ้โห เชอร์แมน VC อ๋ออีไฟฟลาย กูจะแอทแทกยังไง ศัตรูมันรอดักกูอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงไหน ทำไมกูมองไม่เห็น งั้นกูถอยแล้วเด้อเข้าไปจุด A ดีกว่า ด้วยพลังของน้องเต่า ตอนที่ทีมน้องเต่าสู้กับเมาส์ผมว่ามันเวอร์มากเลย <laughs> โคตรเวอร์อะ อุ๊ยชิบหายละ เอ้ยอุ้ยเฉียดตาย เอ้ยได้2เว้ย Double strike แต่เสียดาย มันไม่มีภารกิจให้กู โอ้ชิตหองละ ไม่กล้าหัน <laughs> ไม่กล้าหันไปทางซ้ายเลยว่ะ มันมีออสวิงตรงเนี้ยเห็นอยู่แวบๆชิมหอแล้วเพื่อนกูไปแล้ว อ๋อกระตุก อย่ากระตุกสิอย่ากระตุก มันมองเห็นผมอะผมว่า ชิบหอละโอ้โหกระตุกหนักกว่าเดิมอีกพี่เอ้ย สองคนละ ออสวิงเองก็ทำได้แค่นี้แหละเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรไม่วิ่งนู่นแล้ว ไม่กล้าหันเลยว่ะ ที34ยังเลี่ยงอะ นั่นไงอีสูเอ้ยอีสู ไม่หันทางนั้นบ้างเลยเหรอวะ มาต้องตากูละ มันเล็งแต่ไอ้ที34ข้างหน้า ช่วยอะไรไม่ได้วะ โอเคมาแล้วบอมเล็งนี้ได้นะโอเคได้ ไหนวะลูกเรา โอเคเจอแล้ว มีมินเดียมกับไลท์ โอเคปะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วลดความเร็วลง โอ้ยพลาด โอ้พลาดหมดเลย ตะกี้มันแหลกๆอ่ะ ไม่ค่อยชอบตอนแหลกเลยอะ ปิงสูงนะครับนานๆทีได้ผมจะได้เล่นไปเล่นในเซิร์ฟ SA นานๆทีอะ โอเค เอื้อ โห แบล็คแคลสซะด้วย เข้าไหนวะโอ้โหตรงนี้ไม่แปลกใจ จุดอ่อนเราอะถ้าศัตรูอยู่ในมุมที่ดีอะ ถ้าศัตรูในมุมที่ดีนะครับมันสามารถยิงตรงใต้ข้างล่างเราได้นะครับ ตรงข้างด้านหน้านะตรงข้างล่างอะนะครับตรงที่ว่าคิดว่ามันหนาที่สุดอะ เว้นแถวๆนี้นะครับมันยิงเข้านะเห็นอย่างเงี้ย ก็เป็นปกตินะผมก็ปกติผมถ้าผมเจอ Hetzer ผมก็จะเล็งแต่ตรงนี้แหละประเด็น ก็น่าจะเป็นธรรมเนียมแล้วตอนนี้แล้วก็คือแบบว่า E100 สับเกมนี้ไม่มีนะครับผมก็มันเคยมีอีเวนต์E100 แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับผมก็ อดไปนะจ๊ะนะครับเกมนี้เป็นเกมฟรีสามารถหาได้ทั้งในเว็บหลักและก็ Steam นะครับผม แล้วก็เรื่อง โหมดเรือนะครับ Naval Start Naval เนี่ยนะครับ ก็คือแบบว่า คุณต้องไปซื้อ Naval Starter Pack ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถที่จะเล่นได้ แต่ว่า ตอนนี้ Pre-test หายไปแล้วนะคือว่า Pre-test นะไม่มีแล้วนะครับ ก็ต้องรอโอกาสหน้าต่อไปว่าเขาจะเปิดตอนไหนให้ test อีกรอบ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรอปีแบบว่ารอ Open Beta เลยนะครับ ส่วน รถถังญี่ปุ่นนะครับ รถถังญี่ปุ่นนี้ก็ รอกันต่อไปนะครับ แต่เขาบอกว่า น่าจะเร็วๆนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาอาจจะมาก่อน fleet นะครับ มาก่อน โหมดเรือจะมา เขาบอกอย่างนั้นนะครับ ใน patch 1.65 ก็มีหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นนะครับ เท่าที่ไปอ่านแบบคร่าวๆมา แต่ว่ายังไม่มานะครับผมยังไม่มาณตอนนี้ยังไม่มา เห็นมีหลายคนท้วงบอกว่าพี่รถเรือมาแล้วนะ ใช่มันมานะครับ แต่ว่ามันยังเป็นแค่ pre-test และตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ แถมยังคุณต้องไปซื้อ Naval Starter Pack ก่อนถึงสามารถเล่นกับเขาได้นะครับ ก็ราคาแพงโขอยู่เหมือนกันนะจ๊ะเท่าที่ไปดูราคามา เรื่องการส่อง binocular แล้วก็การเปิดปิด crosshair lighting เอ้ย lighting อย่างนี้นะครับ แล้วก็การเติมเงินนะครับ ลิงก์อยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ โอ้กระตุก ช่วยกรุณาไปดูด้วยนะครับผม โอเค driver เดี้ยง เรียบร้อย M41 ยิงเลยวะ อ๋อโอ้กูเห็นละ โอ้ Tiger เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ Jagdpanzer Jagdpanzer 4 ไอคันนี้ก็เป็นรุ่นถัดไปของเรามั้ง คาริออฟเหรอ เอื้อ โอ้ Tiger เต็มแนวเลย โหด้านหน้าด้วย โอ้โห ไอข้างหน้านี่ไม่คิดจะสะท้อนบ้างไงวะ อ๋อ ลืมย้ำเรื่องหนึ่ง Skin user นะครับ Skin user นี้คุณจะเห็นได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือเจ้าตัวแหละที่ใช้นะครับ ก็ที่คนอื่นจะมองไม่เห็นนะครับ คุณจะไปบอกว่านี่ลาย skin user เอ้ยลาย Girl Und Panzer ทุกคนก็มองมาที่คุณแล้วบอกว่าอะไรวะ เชื่อครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ให้หลายๆคนได้ดูนะ แต่ว่าสำหรับพวกคุณเนี้ยสำหรับตัวคุณเองที่เล่นลายนั้นนะก็ถือว่ารู้สึกดีใช่ไหมล่ะ เวลาเล่นลายต่างๆนาที่คุณชอบอะถึงแม้ว่าในเกม ทุกคนมองไม่เห็น skin ของคุณ โอ้โหลืมเอามา อันนี้เอามาหน่อยเอาไปตีกับไอ้ไทเกอร์ <coughs> เออเสียงอะไรวะอ๋อ เฮ้ย อ๋อโอเคถูกแล้วใจ ผม สีทะเลทรายนี่กลมกลืนมากเลยอะ โคตรกลืนอะ เฮ้ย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 โอ้โหเกือบไปละ เออที28อยู่แรงแน่ๆวะ โอ้โหอีแค่ EKV2 วะ แต่มันหันซ้ายอยู่เอ้ยแต่มันหันทางนู้นอยู่ น่าได้มุมเรา ได้ไหมเริ่มน่าได้ น่าจะเฉียด น่าจะเห็นหัวมันเดียว เรียบร้อย KV2 อีกตัวกำลังมา อือหือ ชิปหองละ ไดเวอร์เดี้ยง นานจังปกติไม่นานขนาดนี้เนี่ย ตะกี้แซวว่ามันรีบยิง <laughs> เชื่อเลยว่ามันรีบยิง ชิบหองละ เป้ง ชิบหอง เอ้ยจบ แรง does not matter โว้ยอือหือมุมนี้ เอ๊ะอีซูมาอีซูมาอีซูมา อยู่เปล่าวะยังอยู่ <laughs> แม่งอยู่หลังกู เหลือใครวะ โอเคเยี่ยม อีซูลังมาอีซู ซูอยู่นั่นเล็งมาทางเราด้วย มันเล็งมันทางเราเลยวะ อือหือ ไม่มีกระสุนย้อยลงไปเลยอะ สงสัยต้องอ้อมแล้ว มันไม่เข้ามาง่ายๆอ่ะมันมาแล้ว เรียบร้อย อีซูเหรออีซู ผมขอเรียกว่าซูนะเห็นอะไรหลายคนบอกว่าพี่มันต้องบอกว่า SU SU อะไรที่อย่างรู้ของเขานะครับผมมันเป็นชื่อภาษารัสเซีย ผมบอกว่าแล้วมันแล้วแต่ความสะดวกของผมไม่ที่ผมจะเรียกอย่างนั้นเข้าใจไหมอะไรยังไงนะครับ เอออ๋อไพ่ อ๋อมันเล็งอะไรกันนะอ๋อ ยังอยู่ โอเคงั้นมึงคุมไปกันนะกูดูทางนี้ก็ได้วะ ศัตรูมาเหรอ หล่นไหนวะหล่นนู่น เสียวๆไอ้อาร์ตี้จะลงกลางหัวจังชิบเป่งเลย ประเด็นว่าเราอยู่ตรงหน้าสปอนมันเลยอะคือ คิดว่าถ้าออกไปเอื้อ ไม่เตือนกันบ้างเลยเลย เต็ม มัวแต่กังวลอยู่ด้านหน้าลืมเลยว่าเดี๋ยวไม่ด้านข้างก็มีเดี๋ยวนะอีนี่ออกจากไหนวะเนี่ย โอ้ย เสียงหาย ไอที่เป้งปังเป้งปังนี่มัน สมรภูมิรบที่ชัดเลยอึส นี่มันเขต อันตรายไงวะเนี่ย โอ้ยโดนว่ะ <laughs> โดนทะลุได้อยู่ อุ้ยชิตของใครยิงกูวะ มันอยู่หลังเนินเขานั่นโอเคช่างมัน โอเคเดี้ยง M3 ซะด้วยวะ ต้องกะละมันอยู่หลังบ้านนะครับต้องกะเอาโอเคได้ อันนี้เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ เอาอยู่เอาอยู่ โอเคเยี่ยม ไอเควีหนึ่งข้างๆผมนี่มันอยู่นานมากๆเลยนะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่ามันอยู่นานเกินไปหรือเปล่า โอเคเป็นเครื่องบินจ้า เรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับผมว่าพวกคุณน่าจะเริ่มที่จะเริ่มเขาเรียกนะ เลือกรับสื่อนะครับ แล้วก็พิจารณารวบรวมข้อมูลแล้วก็ค่อยประมวลผลนะครับโดยปกติเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อย่าเชื่ออะไรง่ายๆครับทุกท่าน สื่อออนไลน์เป็นอะไรที่แบบว่า ปลุกปั่นคนได้ง่ายแล้วก็ทำให้คนเชื่อง่ายๆมากนะครับ โอเคน่าเลี่ยงอยู่ อยากให้หลายๆท่านนะครับก็เลือกรับสื่อดีๆ นะครับ ได้อยู่ครับ อู้ได้เฉยครับ โอ้ชิบหาย M16 เรียบร้อยครับ เออ มาตายตอนจบเนี่ยนะ โอ้โหโดนตายเพราะอาร์ตี้โอ้โหแม่เจ้า เอาตามจริงนะอาร์ตี้รุ่นหลังๆนี่แทบทำอะไรไม่ได้เอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น <laughs> อาร์ตี้รุ่นหลังๆนี่ผมว่ามัน <laughs> ไม่ค่อยช่วยอะไรมากมายอะแต่ว่าช่วยตรงที่ว่าถ้าในเรียลสิกอะมันยังพอ mark ศัตรูได้ถูกป่ะ มันคอยระบุตำแหน่งของศัตรูได้แต่ว่า <laughs> มันยิงแล้วมันยิงลงมาแล้วมันไม่ตายประเด็นสำหรับ Hetzer นะครับผมว่ารู้สึกว่าในช่วงหลังๆนี้มีการแบบว่า เปลี่ยนแปลงเรื่องเกราะนิดนึงเนาะ เมื่อก่อนมันไม่แบบว่า ดูเบาบางนิดหน่อยนะครับ <laughs> เอาตามจริงนะ รู้สึกว่ามันดูบางๆไงไม่รู้นะครับ แต่ว่านั่นคือสมัยนี้นะครับ เพื่อว่าเห็นสมัยก่อนว่ามันค่อนข้างจะร้ายแรงมากนะครับ แต่ถ้าโดยตัดตรงนั้นออกไปผมว่ามันก็ยังร้ายแรงอยู่ดีถูกปะ <laughs> โอเค ก็ ผมว่ายังไงถ้าคุณคิดจะเล่นสายทางของเยอรมัน สายทางของ Tank Destroyer ทางฝั่งนี้นะครับ ยังไงคุณก็ต้อง research Jagdpanzer 38T หรือว่า Hetzer นั่นเองนะครับ ยังไงก็ต้อง research เพราะว่าลูกศรมันตรงแนวมาเลยอะไม่มีตัดตอนเหมือนแบบนี้เลยนะครับ แนวมาเลยอะยังไงคุณก็ต้อง research นะครับจำเป็นก็ต้อง research ก็โอเคนะครับทุกท่าน ใครที่สนใจ skin นี้ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างนี้ครับ ช่องdescription นะครับผม ก็อย่าลืมให้เครดิตคนทำด้วยนะครับผม โหลดแล้วก็อย่าลืมให้เครดิตคนทำด้วยนะครับ แล้วก็ แบ่งเวลาเรียนมาเล่นของให้ดี เพราะว่าเกมนี้ยิ่งแรงสูงยิ่งใช้เวลามากขึ้นนะครับผม แล้วก็รู้จักกาลเทศะด้วยนะครับผม โอเค งั้นก็บายครับ เฮ้ย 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 บินได้เฉย เอื้อ โอ้โห